ละละครสั้น เอฟ ซี เรื่องไอด้าไม่อยากไปโรงเรียน ถ้าทุกคนอยากรับชมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายเฮ้ย ไปกันชมกันเลย แค่ตื่นแล้ว วันนี้ไอด้าต้องไปโรงเรียนไปปลุกก่อน วันนี้ไอด้าจะไปเรียนพิเศษ นางต้องไปเรียนพิเศษอันเนี้ย ไอด้าตื่น ไม่เอาแม่ไม่เอา ไปเลยไอด้า วันนี้เรียนพิเศษ ของลูกตื่นเลยไอด้า ก็ได้อาบน้ำก่อน ห้องนอนไม่ใช่ห้องน้ำอาบน้ำก่อนนะแม่ เอ้า เถียงมาเนี่ย พี่ดีมาโผล่นี่เฉย อืม เย็นสบาย ไปละ แต่งตัวเสร็จละ ใส่ตัวนี้ไปเรียนพิเศษก็แล้วกัน แม่พร้อมไปแล้ว โอเคจ้ะ จุดเสร็จแล้ว แม่หนูขอถามหน่อยได้ไหม อะไรยัง แม่อายุเท่าไหร่ ยี่สิบเก้า แม่ยี่สิบเก้าจริงไหมเนี่ย จริง แม่จ๋าแต่หนูก็ยังขี้เกียจไปโรงเรียนนะ เรียนพิเศษไม่ต้องไปเรียนก็ไม่มีใครด่าไม่ใช่หรอแม่ เรียนพิเศษถือเรียนสำคัญนะลูก เนี่ยถ้าแม่ไม่อุตส่าห์ส่งเรียนนะ ถ้าเกิดแม่ไม่มีตังค์อ่ะ แม่ให้ลูกเรียนพิเศษไม่ได้นะเนี่ย เอาแล้วทำไมหนูต้องเรียนพิเศษด้วย อย่าเถียงคำไม่ตกฟาก ฝ้าลูก ตกฝ้าก็ต้องขาหักสิแม่ เดี๋ยวไปเอาคำนี้มาจากไหนเยอะแยะอยู่ตีเลย โหแม่ ก็มันไม่อยากไปจริงๆเปล่า เนี่ยพี่ๆเขาก็ไปโรงเรียนเห็นไหม ใจไหม ใกล้ถึงแล้ว มาลูก ถึงเรียนละ มีใครมาเรียนพิเศษไหมดูซิ มีเต็มเลย ไปเลยลูกมา ไปเรียนพิเศษ มีเพื่อนมาเรียนพิเศษเต็มเลยเห็นไหม ไปเข้าห้องอนุบาลสาม ลูกเพื่อนไม่เห็นใส่ชุดธรรมดาเลย ก็ครูให้ใส่ได้ เอา แม่กลับบ้านก่อนนะลูก ค่ะ โหไม่อยากมาเรียนเลย อุตส่าห์ส่งลูกเรียน นั่งได้เลยจ้านักเรียน ค่ะคุณครู ครูค่ะหนูไม่ทำค่าตามได้ไหมคะหนูเจ็บแขน ได้จ้า ครูค่ะหนูเต้นท่านี้นะ โอเคจ้า รีบกลับบ้านดีกว่า ตอนเย็นค่อยมารับ รถเป็นไรเนี่ย นึกว่ารถสตาร์ทไม่ติดแล้ว ขี้เกียจทำกับข้าวไปหาอะไรกินดีกว่า ไปกินคาเฟ่แมวดีกว่า ขี้เกียจทำกับข้าว นี่ไง ทำไมชอบมีคนมาเดินขวางตลอดเลยร้านคาเฟ่แมวเนี่ย เยาวชนก็มีเรื่องกันอีก ชน จอดเรียบร้อยแล้ว กินข้าวหน่อยค่ะ กินพิซซ่าแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ กินไก่ทอดกัน เฮ้ย เดินแล้ว คุณ คุณ คุณหิวข้าว คุณ คุณ ไปไหน ส่งลูกแน่นอน เฮ้ย ไปอาบน้ำดีกว่า ไปส่งลูกแน่เลย ขี่รถออกไปกินข้าวดีกว่า เฮ้ รถไฟไปหรือเปล่าเฮ้อเฮ้อขี่รถไป หิวข้าวก็หิว ไปกินคาเฟ่แมวด้วยจักรยานนั่นแหละ เฮ้ย คาเฟ่แมวก็ไม่ใกล้เลย มาซื้อที่สกไกลเลย แฟนเนี่ย ซื้อที่ใกล้ๆหมู่บ้านหน่อยก็ไม่ได้ ซื้อสกไกลผู้คนเลย ขี่จักรยานก็เมื่อยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยานช้ามากเลย ขาก็ปวด เรียกประถมเขาเรียกกันเปล่า นี่ไงโรงเรียนที่เราเรียนตอนเด็กๆกับ กับแฟนด้วยกัน เป็นเพื่อนกันและมันเป็นแฟนกันด้วย โรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย ตอนนั้นยังเป็นโรงเรียนสีเก่าๆอยู่เลย มีแค่สี่ มีแค่หนึ่งสองชั้น มีแค่สองชั้น ตอนนี้มีสามชั้นละ เพราะนั้นไม่มีสนามอันนี้ ยังไม่มีสนามอันนี้เหมือนกัน ยังไม่มีที่ว่ายน้ำ ยังไม่มีที่หรูขนาดนี้เลย นี่ไง รถ มันเขาไม่กินที่นี่แน่เลย คุณ คุณ เสียงใครเรียกคุณ ใครเรียกวะ เอ้า คุณว่าไง โห มาก็ไม่มีใครบอก ก็ยังไม่ตื่นก็ไม่บอกนะ ให้ขี่จักรยานมา ปวดขาไปหมดละ เออ อ้าท่าอะไรไม่รู้หนูไม่อยากทำอ่ะ ต้องทำนะจ๊ะนักเรียนท่านี้คือท่าฝึก มันกันนั้นนี่ว้าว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  อ่ามันมันมันแต่ก็ยังไม่อยากมาโรงเรียนเหมือนเดิมอ่ะ มาที่นู่นที่นี่ก็ไม่บอกกันเลยนะคุณ กินข้าวดีกว่าหิว กินอะไรดีว่า กินเค้กแล้วกันไม่รู้จะกินข้าวกับอะไร อืมอร่อย อิ่มละ เฮ้ยปวดจวดๆเลย ละครสั้นก็ขอจบไปเพียงแค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย